ยินดีต้อนรับสู่ Drive Dose ช่องที่คุณจะได้รับข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับยานยนต์ ที่น่าสนใจวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 2025 Honda Goldwing GCT Trike รถทัวริง 3 ล้อที่ผสมผสานความหรูหรา และสมรรถนะได้อย่างลงตัว 2025 Honda Goldwing GCT Trike มาพร้อมกับเครื่องยนต์6สูบขนาด 1,833 cc ที่ให้กำลังและแรงบิดที่น่าประทับใจระบบเกียร์มีทั้งแบบแมนนวล 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ DCT 7 สปีดที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ ในด้านการออกแบบ Goldwing GCT Trike โดดเด่น ด้วยไฟเลดรอบคันและรูปทรงที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนแบบ double wishbone ด้านหน้า และ Pro-Link ด้านหลังที่ช่วยยอให้การขับขี่มีความเสถียรและนุ่มนวลฟีเจอร์เทคโนโลยีที่น่าสนใจได้แก่หน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทาง GPS และระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างเพลิดเพลินสำหรับราคาของ 2025 Honda Goldwing GCT Trike รุ่นมาตรฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 25,200 ดอลลาร์ และรุ่น Touring ที่มีระบบ DCT และ Air Box ราคาอยู่ที่ประมาณ 33,500 ดอลลาร์ ราคานี้อาจแตกต่างกันไปตามฟีเจอร์และออปชันที่เลือก สรุปแล้ว 2025 Honda Goldwing GCT Trike เป็นรถทัวริง 3 ล้อที่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่มองหาความหรูหราสมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยหากคุณกำลังมองหารถสำหรับการเดินทางไกล ที่มอบความสะดวกสบาย และประสบการณ์การขับขี่ที่ยอดเยี่ยมนี่คือรถที่คุณไม่ควรมองข้ามขอบคุณที่รับชม Drive Dose แล้วพบกันใหม่ ในวิดีโอถัดไป